เริ่มค่ะ ขอเสียงปรบมือนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานประกอบการประชุมวิชาการ Bangkok Health Zoning อย่างเป็นทางการค่ะ ค่ะ เป็นการร่วมมือร่วมใจกัน
ขณะนี้นะคะท่านประธานของเรานะคะ
สวัสดีครับ
จะเดินเยี่ยม
แม่โซนเรียกว่าอะไร
Coordination Health Zone ครับ
แล้วคือ
ใช่ครับ
เขาจะคุยรู้เรื่องไหม
ก็ คือในแง่ Career Path เราสั่งการ
อยู่โรงพยาบาลหรืออยู่ร้านไหน แล้วได้ผลไหม
ได้ผลมากครับ
แล้ว มันยังไงแล้วปัญหาคืออะไรมีปัญหา อ๋อ แต่ตอนที่เราเข้ามาก็ดี
ครับ
อ๋อ
ครับเรามีวัดต้องมี
อ๋อ
ตลอดครับ
ใครเป็นคนคัดเลือก
ทางนี้ครับ
อ๋อดีเลยฮะ
ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล มีไข้มีไอเจ็บคอ
ตรวจเบื้องต้นได้
เบื้องต้นแล้วก็จะรู้หมดอาการต่างๆครับ
เรียบร้อยว่าท่านที่เก่าแก่ คนละรูปแบบ คือที่เป็นเมืองชั้นในอันนู้นเป็นแบบพื้นที่ใหญ่หรือเปล่า
มีเอาไอทีมา
สุดท้ายต้องให้เป็นอันเดียวกันนะงั้นเดี๋ยวประชาชนงงไงประชาชนไม่รู้หรอกว่าอยู่ในเครือข่ายไหนนี่ถ้าเกิดมาต่อเป็นโซนเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันต้องเป็นระบบอัตโนมัติเลย
เพื่อฟื้นฟูในส่วนของห้องน้ำให้เกิดความการติดตามต่อเนื่องทำด้วยตำรวจ ทีบ้านในพื้นที่ที่ให้ความยินยอม
ให้ผลดีไหม
ดีค่ะ
เรื่องสังคมเป็นธรรมในผู้สูงอายุจากที่ว่านโยบายของรถไฟที่ทำในเรื่องนี้อยู่นะครับ
แล้วได้ผลจริงไหม
ได้ผลจริงจริงครับทำให้เราคือ
ค่ะก็ตั้งแต่ที่เราเริ่มปฏิบัติงานที่แสดงว่าจะได้ออกปฏิบัติการนะคะระยะเวลา 9 เดือนตั้งแต่เดือนสิงหาถึงเมษาที่ผ่านมานะคะออกปฏิบัติการทั้งหมด 496 ครั้ง
กี่หนนะ
496
โอ้ อ้าวเริ่มไป
ออกปฏิบัติการแล้ว 496 ครั้งนะคะ
อันนี้ด้วยคนเนี้ยเริ่มมาหน่อย
จอเนี่ยทั้งหมด 16 ครั้งค่ะอาจารย์แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นผู้ป่วยฉุกเฉิน วิกฤตทั่วไปค่ะแล้วก็
ได้ผลดีดีกว่ารถใหญ่
ตอนนี้เรามี 20 System Manager ครับท่านผู้ว่าครับเท่ากับว่าตอนที่เราหาได้เนี่ยเราโทร 20 System Manager เสร็จจะเซ็น MOU ร่วมกันกับ 20 System Manager ก็จะเอารถนี้ไปแจกโรงพยาบาลละ 2 คันก็จะใช้หมด 40 คัน อีก 10 คันก็จะอาจจะ standby ตามที่ต่างๆเพิ่มเติมครับ
อันนี้คือคนบริจาคนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่งบซื้อเลยนะ
ไม่ได้ใช้เลยครับ
เดี๋ยวล้มมา โอ้ดีมากเลยนะ ต้องขยายผลไปเรื่อย ถ้าคู่กับรถดับเพลิงด้วยต่อไป
คุยกับสปสชนี่ก็คือให้ก็
โอเค
มหานคร ประธานในพิธีเดินทางมาถึงบริเวณงานแล้วค่ะ อีกสักครู่จะนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการเปิดการประชุมวิชาการ Bangkok Health Zoning อย่างเป็นทางการค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การประชุมวิชาการ Bangkok Health Zoning ขณะนี้นะคะ ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ท่านชัชชาติ
กับผม นายสุขสันต์กิติสุภกร ในนามกรรมการขับเคลื่อนนโยบายผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครด้านการแพทย์และสาธารณสุข การดูแลสุขภาพแบบนำร่อง โดยบูรณาการความร่วมมือระหว่างโรงพยาบาล ศูนย์บริการสาธารณสุข ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องในรูปแบบแซนด์บ็อกซ์ โดยมีโรงพยาบาลเป็นรวมถึงการขยายผลไปในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร 6 ยังขาดกระบวนการด้านการประชาสัมพันธ์ ประชาชนกัน การประชุมเชิงปฏิบัติการ Bangkok Health เป็นประโยชน์ต่อประชาชน และเกิดการบูรณาการการเขตพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร บัดนี้เปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ Bangkok
เป็นผู้ว่ากทมเนี่ย ตอนที่เราเข้ามาเนี่ยเรามีเรื่องก้าวได้ก้าวดีนะเรื่องสุขภาพดีก็เป็นหนึ่งในนโยบายหลักที่ผ่านมาเวลาคนพูดถึงกทมมักถึงพูดถึงเรื่อง กวาดขยะไอ้ล้างท่อน้ำท่วมรถติดนะแต่จริงแล้วผมว่าปัญหาหลักสำคัญเลยของกทมที่ถ้าเราไม่พูดถึงเนี่ยเราไม่มีทางลดความเหลื่อมล้ำได้ก็คือเรื่อง สุขภาพกับเรื่องการศึกษา ทั้งหมดนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องทำถามว่าปัญหาของกทมคืออะไรผมเองไม่ใช่แพทย์นะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นแล้วว่ากทมจริงแล้วเรามีสถานสาธารณสุขที่เข้มแข็งอันดับหนึ่งของประเทศอาจจะเป็นของภูมิภาคนะโรงพยาบาลกทม โรงพยาบาลของหน่วยงานทหารต่างๆแต่ว่าหัวใจหนึ่งที่อาจจะเป็นปัญหาคือการประการแรกที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็คือการประสานความร่วมมือกันนะผมว่าจริงแล้วแนวคิดของราชพัฒน์โมเดลคือโมเดลซึ่งต่อเป็น Bangkok Zoning แล้วก็มีศูนย์สาธารณสุขมีแม้กระทั่งร้านยาเข้ามาอยู่ในเครือข่าย อันนี้จะทำให้การบริหารจัดการมันหนองจอกมีนบุรีก็จะมีรูปแบบการให้บริการแบบหนึ่งถ้าโซนในกรุงประสานงานให้ดีขึ้นนั่นขั้นแรกนะแต่ว่าก็เมื่อกี้ก็ได้เรียนคุณหมอไปแล้วว่างานรถนอกกทมมานี้เรามันไม่มีอำนาจไปบังคับของโครงการนี้ร่วมกันช่วยบรรเทาโหลดที่ไปสู่โรงพยาบาลใหญ่อย่างที่สองคือผมเห็นว่าเราไปข้างนอกเนี่ยเห็นว่าต้องมีการคัดเลือกเทคโนโลยีที่เหมาะสมมาใช้ แต่ต้องอย่าเจ๊งเพราะว่าเราไปทำเป็น technology centric ไปแล้วก็ไม่เชื่อใจแอปทั้งหมดหัวใจคือเทคโนโลยีที่เหมาะสมคล้ายๆกับ Traffic Control Room นะที่เปลี่ยนวิธีการที่เหมาะสมนี่ทำให้เราให้บริการสาธารณสุขที่ดีเนี่ยสุดท้ายความเหลื่อมล้ำจะลดลงมันจะลดไอ้วงจรอุบาทโง่จนเจ๊งในปีงบประมาณปีนี้ด้วยนะหมอปี67เนี่ยงบประมาณที่ต้องทำแผนนี้ให้เป็นรูปธรรมอย่างจริงจังต้องมีบรรจุในงบประมาณแล้วก็ ก็ต้องกราบขอบพระคุณภาคีเครือข่ายทุกท่านนะครับที่มาร่วมมือกัน แล้วผมคิดว่าวัตถุประสงค์ที่เราอยากให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีนะฮะแล้วก็ใช้ทรัพยากรต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพ ก็คงเป็นเวลาสมควรแล้วก็ขออนุญาตเปิดงานประชุมวิชาการ Bangkok Health Zoning ในวันนี้นะครับ ก็ขอให้ได้รับความสำเร็จเป็นร้อยเท่าพันเท่าของที่คาดหวังไว้นะครับ แล้วก็วันนี้คงเป็นก้าวแรกครับ เราคงต้องเดินกันไปอีกไกลครับก็ขอให้ร่วมมือร่วมใจกัน แล้วก็อย่าย่อท้อกับอุปสรรคมันคงมีอุปสรรคเยอะแยะเลยแน่นอน แต่เชื่อว่าเราจะผ่านไปได้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
หนึ่งค่ะ ขอเสียงปรบมือนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานประกอบการประชุมวิชาการ Bangkok Health Zoning อย่างเป็นทางการค่ะ ค่ะ เป็นการร่วมมือร่วมใจกันแท้จริงค่ะ
และในลำดับต่อจากนี้นะคะ ขอเรียนเชิญ ดรแพทย์หญิงเลิศรัตน์ลีลาเรืองแสง ผู้อำนวยการสำนักการแพทย์ นายแพทย์สุนทรสุนทรชาติ ผู้อำนวยการสำนักอนามัย ผู้แทนจากโรงพยาบาลเลิศศิลป์ รองผู้อำนวยการสำนักการแพทย์ ผู้แทนจาก
อันนี้ก็จะเป็นการถ่ายภาพร่วมกันนะคะ ของคณะผู้บริหาร
ด้านหน้าเวทีเพื่อร่วมถ่ายภาพค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะเป็นภาพที่งดงามอย่างยิ่งนะคะเพื่อพัฒนาระบบบริการสุขภาพอย่างไร้รอยต่อ
Bangkok Health Zoning นะคะ คือการ
ลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
เฮ้ ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ค่ะ งานนี้จะเกิด